สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ นี่ดูสองหนุ่มครับนะ วันนี้พ่อเพิ่งจะถ่ายเป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ นะถุงทองแม่แหบพ่อแหบเลยลูกเอ้ยพ่อพักแอร์แป๊บหนึ่งลูก ตอนเที่ยงก็ไม่ได้พักแอร์พักตอนเย็นแป๊บหนึ่งลูกไม่ร้อนแล้วล่ะอากาศเย็นละนะแข็งแรงแข็งแรงลูก แข็งแรงแข็งแรง นะครับ ก็วันนี้พา นะครับพาน้องมนต์ไปไปหาหมอนะครับ แล้วก็ไปซื้อกล้วยให้แป้งล่ำด้วยแล้วเพิ่งกลับมา นี่ครับแป้งล่ำ เป็นไงลูก หืม โอ้ แป้งล่ำนี่แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรงแข็งแรง ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พ่อหายไปทั้งวันนี้พ่อหายไปครึ่งวันเมื่อเช้าพ่อรดน้ำต้นไม้พ่อก็พาแม่ไปหาหมอ นะพอดีตอนที่ย้ายคอกใส่ฟางให้หนูนั่นแหละ ย้ายฟางย้ายคอกใส่ฟางให้หนูแม่เลยล้ม กระแทกเหลี่ยมตัวหนอน เนี่ยครับนะ คดีขามาโดนเหลี่ยมตัวหนอนนี้แล้วก็ตกล้มลง นะครับ นี่นะครับ สุดสวยกินกล้วยแล้ววันนี้ครับกล้วยหมดนะครับที่สวนกล้วยก็ไม่มีกล้วยพายุเข้าเลยไม่มีกล้วย เลยไปหาหมอก็เลยแวะซื้อกล้วยมาให้ด้วย เนี่ยน้ำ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 โอ้หญ้าหวานพ่อตัดไว้กินเกลี้ยงเลยเหรอ พ่อตัดหญ้าหวานให้ ต้นเล็กๆน้อยๆตัดมาหมดเลยกินเก่งนั่นเนี่ยเกลี้ยงเลย นะก็เลยกล้วยมากล้วยมาให้กินแล้วนะครับนะ เนี่ยอาจจะยังไม่อิ่มนะครับเนี่ย ยังไม่อิ่มนะเนี่ย อาการบอกเหมือนจะยังไม่อิ่มเลย ใช่ไหมลูก หนูยังกินกล้วยไม่อิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อเอามาให้อีก เนาะ นะครับ วันนี้ก็ พอกลับมานะครับไปหาหมอแล้วก็กลับมาลำให้ เอฟ ซี นะครับพาน้องมนต์มาลำพอลำเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน นะครับไปเล่นกับป้าแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ กลับมาที่สวนนะครับมาดูลูกๆนะครับ นะตอนนี้ก็หน้าร้อนนะครับหน้าแล้ง นะครับ นะต้นไม้ก็โรยรดน้ำกว่าจะเสร็จนี่ก็ ตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าจะรดน้ำเสร็จนี่ก็เที่ยงนะครับเที่ยงเกือบบ่าย นะครับพอรดน้ำเสร็จพักรดน้ำเสร็จพักผ่อนครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วพาน้ำมนต์ไปหาหมอมา ก็รดน้ำเร่งสวน นะครับรอต้นไม้มันโต นะครับอีกสองปีนะ เหมือนเดิมครับนะต้นไม้ ก็ปลูกครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับต้นไม้นี่ปลูกครบหมดแล้ว ก็มีแต่ช่วงดูแล สองปีนี้เท่านั้นเอง ครับ โอ้นู่นครับ ให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศ นะครับยามค่ำคืน อากาศร้อนนะครับไม่มี ไม่มีไม่มีลมเลยนิ่งเลยครับลมนี่นิ่งเลย นิ่ง โอ้ยร้อนอบอ้าวเลย นะเรื่องลมนี่ร้อนมากๆถ้าไม่มีลมมานะครับ พอลมมาก็เป็นพายุมาก็แรงแรง นะ เวลาลมก็ลมแรงเกิน นะครับสแลมก็ยังไม่ได้ทำเลยสแลมลงรถนะครับนะ ก็ยังไม่ได้ทำสแลมลงรถนะรถก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำสแลม พรุ่งนี้ก็จะลุยบ้านถุงทองแล้วนะครับก็ไปไปซื้อสีมาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะทำงานเกี่ยวกับทาสีทาอะไรก่อน นะทาสีทิ้งไว้ นะครับนะ ทาสีไว้แล้วก็ ช่วงบ่ายๆก็จะทำสแลมเย็นๆนะครับทำสแลมหลังคาลงรถพรุ่งนี้ บ้านถุงทองก็อีกอึดใจเดียว นะพรุ่งนี้ก็มี หลายงาน นะครับ เฮ้ย รอดูต้นไม้วันนี้ก็ว่าจะ ว่าจะจับปลาหลายวันแล้วไม่ได้จับสักทีน้ำก็เริ่มแห้ง นะครับจะย้ายปลาจากน้ำตื้นไปลงน้ำลึกนะครับก็ยังไม่ได้ย้ายเลย นะสงสารปลาอากาศมันร้อนจัด เป็นไงครับ เอฟ ซี มันกลางคืนเงียบสงบดีไหมฮะ เงียบสงบเลย แต่ถ้ามันมีลมมาผิวๆมานี่ก็ดีเลย นะครับเพียงแต่ลมมันยังไม่ ยังไม่มีลมมันก็เลยร้อนอบอ้าวหน่อยเหมือนอบอ้าวฝนน่ะ นะครับเมฆก็ไม่มี นะ เฮ้ย ไม่มีใครสุขใจเท่ากับแป้งล่ำแล้วล่ะ นะใช่ไหมลูก สุขใจลูกสาว ลูกสาวคนเล็กต่อจากออมเงิน มีลูกสาวสองนะฮะออมเงินกับแป้งล่ำลูกชายก็จะเป็นถุงทอง เห็นไหมลูก หืม เมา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 โอ้กินหญ้าจนท้องป่องพุงป่องเลยเนี่ย อ้วนตุบปุยตุบปุยเลยเห็นไหม อ้วนตุบปุยตุบปุยตาโตโตนี่นะ ตาโตโต ใช่ไหมลูก ใช่ไหมแป้งล่ำ นะแป้งล่ำ แป้งล่ำตาโตนะ รู้จักความด้วยใช่ไหมลูก <laughs> ตัว ตัวกวนเลย นะครับ ถ้าเข้าไปนี่เขาจะเล่นหยอกตลอด นะครับถ้าเข้าไปหยอกเล่นเขาเนี่ย นะครับ ช่วงนี้เลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่อากาศมันร้อนนะครับนะอากาศมันร้อน หนูโตแล้วเนี่ยเห็นไหมลูกหืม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 พ่อหยอกหน่อยสิพ่อหยอกหน่อยดิพ่อหยอกหน่อยดิเนี่ย หืม นะครับ อ่า ก็มีแค่นี้แหละนะครับเย็นๆไปอยู่กับลูกกับเต้า นะครับ ทั้งแปลงล่ามถุงทองออมเงิน นะ ต้นไม้ต้นมะพร้าวนี่ก็เริ่มโตแล้วครับมะพร้าวมุมบ้าน นะครับ พา เอฟ ซี ดูครับโอ้ย ลมไปไหนหมดเนาะใช่ไหมลูก ถุงทองออมเงินเป็นไงบ้างลูก อากาศร้อนไหม อากาศร้อนอ่ะนั่งลงนั่งรอนั่งรอ อ่านั่งรอลูก นั่งรอนั่งรอ นั่งรอพักผ่อนก่อนลูกเดี๋ยวพ่อพาไปอยู่ในแอร์ ถ้าหนูอยู่ในแอร์ทั้งวันมันจะนั่นไงลูกต้องออกมาโดนอากาศข้างนอกบ้าง มันจะได้แข็งแรงนะลูกนะ อืมอย่าเพิ่งหายใจแรงนักสิ อืมเดี๋ยวพ่อก็พาเข้าบ้านแล้วล่ะแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเองลูกไม่นานหรอก อาจจะอบอ้าวร้อนหน่อย นะครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพ่อก็จะพาเข้าไปอยู่ในบ้าน เนาะอืม ครึ่งชั่วโมง นะครับ ให้น้องออกมาสูดอากาศข้างนอก นะ เพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน ให้น้องออกมาสูดอากาศนี่ก็จะดีหน่อย นะเพราะน้องจะอยู่แต่ในห้องแอร์ นะโดนข้างนอกก็แข็งแรง นี่ครับ ต้นไม้ ชวนชมสองสามสีนะฮะนี่ สีแดงสีเหลืองพระจันทร์แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีขาวนะฮะชวนชมสามสี นะฮะ เสียบกิ่งเอานะฮะใช้วิธีเสียบกิ่ง ต้นใหญ่นี่ก็ยังไม่ได้ต้นใหญ่นี่ก็ออกดอกแล้ว แล้วก็เงียบไปช่วงหนึ่ง นี่ครับหลังคาเราก็ยังไม่ได้ทำได้ซ่อมเลย โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ